ณ กรุงรัตนา มีท้าวสุทัศน์และพระนางปทุมเกสรเป็นผู้ครองเมือง ทั้งสองครองรักกันจนได้ให้กำเนิดโอรสสองพระองค์ มีนามว่า พระอภัยมณีผู้เป็นพี่และศรีสุวรรณผู้เป็นน้อง โอรสทั้งสองพระองค์ได้ถูกส่งให้ไปเรียนศิลปวิทยากับพระอาจารย์พ่อกรุงรัตนา เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป โอรสทั้งสองพระองค์ก็ฝึกวิชาที่ตนเรียนกันจนชำนาญและสำเร็จวิชาในที่สุด ท้าวสุทัศน์ผู้เป็นเจ้าเมืองและนางปทุมเกสรผู้เป็นมเหสีหรือภริยาเอก ทั้งสองกำลังประทับอยู่บนพระที่นั่ง เสียงฝีเท้าของบุคคลที่เป็นทหารของกรุงรัตนาย่ำเข้ามาใกล้พระที่นั่งของทั้งสองพระองค์ ก่อนจะถวายบังคมและกราบทูลเสด็จทั้งสองพระองค์ว่า
ขอเดชะพระยาพิทูลเกล้า พระโอรสทั้งสองพระองค์เดินทางมาถึงหน้าประตูพระราชวังแล้วพะยะค่ะ
เจ้าเมืองและมเหสีเมื่อฟังที่ทหารทูลมาก็แสดงสีหน้าท่าทางดีใจจนปิดไม่อยู่ ก่อนจะมีฝีเท้าของบุคคลที่กำลังนึกถึงย่ำเข้ามาใกล้พระที่นั่ง ก่อนจะถวายบังคมและกราบทูลเสด็จ
กราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ กระผมและน้องเดินทางมาถึงหน้าพระราชวังแล้วพะยะค่ะ
พวกเจ้าเลือกเรียนวิชากระไดงั้นหรือ
กระผมเลือกเรียนวิชาเป่าปี่พะยะค่ะ
ส่วนกระผมเลือกเรียนวิชากระบี่กระบองพ่ะย่ะค่ะ
เมื่อฟังที่โอรสทั้งสองพระองค์ตรัสออกมา จึงทำให้ท้าวสุทัศน์ไม่พอใจในวิชาที่โอรสทั้งสองเลือกเรียน เนื่องจากวิชาที่โอรสทั้งสองเลือกเรียนไม่คู่ควรแก่การเป็นกษัตริย์คนต่อไป จึงได้ขับไสไล่ส่งโอรสทั้งสองออกจากกรุงรัตนาไป
ออกจากเมืองข้าซะ พวกเจ้าไม่สมควรเป็นเจ้าเมืองแห่งกรุงรัตนา
ทรงใจเย็นก่อนเพคะท่านพี่ ที่ลูกเลือกเรียนวิชานี้ ลูกอาจจะมีเหตุผลของลูก
ข้าไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น พวกมันเลือกเรียนวิชาต่ำ ไม่สมควรแก่การเป็นเจ้าเมือง ออกไปซะ
เมื่อฟังคำตรัสจากเจ้าเมือง โอรสทั้งสองจึงจำใจเดินทางออกจากกรุงรัตนาไป สองพี่น้องต้องพเนจรไปตามยถากรรม จนอยู่มาวันหนึ่ง ได้พบกับพราหมณ์หนุ่มสามคน คือโวรา สานนท์ และวิเชียร สองพี่น้องและพราหมณ์ทั้งสามเจอกันแล้วตกลงเป็นมิตรกัน ก่อนที่จะเล่าเรื่องที่ตนมีติดตัว ข้าสามารถเสกมัดฟางให้เป็นเรือได้
ข้าสามารถเป่าลมฝนได้
ส่วนข้าสามารถยิงธนูได้คราวละเจ็ดดอก
ส่วนข้าสามารถเป่าปี่ได้
ข้าสามารถใช้ปี่เป็นอาวุธได้
ฮะ อิหยังเกาะ
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก ปี่เป็นแค่เครื่องดนตรีธรรมดา จะสามารถเป็นอาวุธข้างกายได้ยังไง
แต่หากพวกเจ้าไม่เชื่อข้า ข้าจะดูดปี่ให้เจ้าดู ดูดปี่นะไม่ใช่บุหรี่ ดูดบุหรี่ไม่ดี
กะลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะ
เมื่อพูดจบ พระอภัยมณีจึงพิสูจน์ฤทธิ์ของปี่โดยการเป่าปี่ให้พราหมณ์ทั้งสามคนฟัง เป่าไปได้สักพัก เป่าไปได้สักพัก พราหมณ์และศรีสุวรรณได้เคลิ้มหลับไป เสียงปี่ของพระอภัยมณีดังก้องกังวานไปถึงหูของนางพันธุรักษ์ ผีเสื้อสมุทรผู้เป็นใหญ่ในทะเลอโนมาน หลังจากนางผีเสื้อสมุทรได้ยินเสียงปี่ เกิดความสงสัยจึงออกจากถ้ำของตน ขากำยำเดินตามสายน้ำเพื่อตามหาต้นตอของเสียงที่ได้ยิน เดินไปได้สักพักก็ต้องหยุดนิ่งราวกับมีมนต์มาสะกดไว้เมื่อเจอกับหนุ่มรูปงามที่นั่งอยู่บนโขดหิน กำลังเป่าปี่ด้วยทำนองไพเราะเสนาะหู นางผีเสื้อสมุทรเมื่อพบกับพระอภัยมณีก็ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ
โอ้ยพามาตกหลุมรัก
จึงอุ้มพาไปไว้ในถ้ำ แปลงตนเป็นหญิงสาวคอยปรนนิบัติพระอภัยมณี พระอภัยมณีดูดวงตาก็รู้ว่ามิใช่มนุษย์ แต่ก็จำทนต้องอยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทร จนมีบุตรชายคนหนึ่ง นามว่าสินสมุทร วั หนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรออกไปหาอาหารนอกถ้ำ จึงให้สินสมุทรและพระอภัยมณีอยู่ในถ้ำ ห้ามออกไปไหน
ท่านพี่ฝากท่านพี่ดูแลสินสมุทรด้วยนะ สินสมุทรลูกก็อย่าดื้อนะ
ครับท่านแม่
เมื่อฝากฝังเสร็จ นางผีเสื้อสมุทรจึงออกไปหาอาหาร โดยไม่ลืมที่จะใช้หินปิดปากถ้ำเอาไว้ ผ่านไปสักพัก สินสมุทรรู้สึกเบื่อหน่ายกับการอยู่ในถ้ำ จึงคิดจะแอบท่านพ่อออกไป และในตอนนั้นเป็นจังหวะที่พระอภัยมณีกำลังนอนหลับอยู่
ท่านพ่อหลับแล้ว แอบออกไปดีกว่า ปะโถทำไมทำไมมีหินมาอยู่ตรงปากถ้ำกันล่ะเนี่ย แม่เอามาไว้แน่เลย
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น สินสมุทรจึงดันก้อนหินออกจากปากถ้ำ เมื่อพูดจบ สินสมุทรจึงออกจากถ้ำเพื่อไปวิ่งเล่นตามใจตัวเอง วิ่งเล่นได้สักพัก สินสมุทรไปเจอกับเงือกเฒ่าที่อยู่บนโขดหินใกล้ถ้ำที่ตัวเองอยู่
โอ้ นั่นมันอะไรหรือ จับไปให้ท่านพ่อดีกว่า
เมื่อพบ เมื่อพบกับสิ่งไม่รู้จักด้วยความสงสัย
ปล่อยข้าปล่อยข้า
สินสมุทรจึงจับตัวเงือกเฒ่าไปให้พระอภัยมณี
ท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อ ข้าได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ มันไม่มีขา ท่านพ่อ
พระอภัยมณีที่ได้ยินเสียงสินสมุทรก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ความง่วงหายไปเมื่อพบกับภาพตรงหน้า
ลูกไปจับเงือกเฒ่ามาทำไม ถ้านางผีเสื้อสมุทรรู้เข้า เราได้ซวยกันหมดแน่
ฮะ นี่เงือกเหรอท่านพ่อ ลุงไม่รู้
แมนนี่คือเงือก
กินได้ไหม
กินไม่ได้ปล่อยเขาไปเถิด ถ้าท่านแม่ของเจ้ารู้ว่าเจ้าแอบออกจากถ้ำไป เจ้าได้โดนดูดเป็นแน่
ครับ ใครคือนางผีเสื้อสมุทรหรือท่านพ่อ ลุงไม่รู้
เมื่อสินสมุทรได้ยินเช่นนั้น จึงโยนคำถามใส่พระอภัยมณีไม่หยุด ด้วยความสงสัย พระอภัยมณีจึงจำใจเล่าความจริงให้สินสมุทรฟัง และสั่งให้สินสมุทรปล่อยตัวเงือกไป
ท่านพาข้าออกมาจากที่นี่หรือไม่
ท่านไม่รู้หรือว่าท่านไม่ได้อยู่กับมนุษย์
ข้ารู้แต่วันแรกที่ถูกพาตัวมาแล้วท่านเงือก เห็นแก่บุญคุณครั้งนี้ ท่านพาข้าออกไปจากที่นี่หรือไม่
ทวงบุญคุณของข้าขนาดนี้ข้าไม่ช่วยท่านไม่ได้แล้วล่ะ ท่านรออยู่ถ้ำไปก่อน ข้าจะพาลูกหลานของข้ามาช่วย ระหว่างนั้นท่านก็คิดกลอุบาย เพื่อที่จะให้นางผีเสื้อสมุทรไม่ได้อยู่ในถ้ำก็แล้วกัน
ขอบคุณครับท่านเงือก
ข้าไปละ
เมื่อเงือกเฒ่าจากไป พระอภัยมณีจึงพยายามคิดกลอุบายเพื่อให้นางผีเสื้อสมุทรออกไปจากถ้ำให้นานที่สุด แต่ก็พยายามยังไงก็คิดไม่ออก จึงกลับไปนอนพักผ่อน พร้อมบอกให้สิงห์สมุทรยกหินไปปิดไว้ที่ปากถ้ำเช่นเดิม
สิงห์สมุทรลูกอย่าลืมยกหินไปปิดปากถ้ำไว้เช่นเดิมด้วยล่ะ
ครับ
ผ่านไปสักพัก นางผีเสื้อสมุทรก็กลับมาถึงถ้ำ แล้วหลังจากนั้นทั้งสามคนก็แยกย้ายเข้านอน คืนนั้นนางผีเสื้อสมุทรลืมตาตื่นขึ้นมาตอนดึกพร้อมกับพระอภัยมณีที่รู้สึกตัวเพราะได้ยินเสียงของนาง
ไม่นะ ไม่นะ ไม่
น้องเป็นอะไรหรือ
ท่านพี่ น้องฝันร้ายเพคะ
ฝันว่าอะไรหรือ
น้อง น้อง น้องฝันว่าน้องไม่อยากพูดถึงมันเพคะ
พระอภัยมณีจึงฉุกคิดคำที่ท่านเงือกได้บอกต่อเอาไว้ก่อนนี้ว่า ให้หากลอุบายหลอกให้นางผีเสื้อสมุทรออกไปจากถ้ำให้นานที่สุด เพื่อจะได้มีเวลาให้เหล่าเงือกพาตนหนีไปให้ไกลจากนางผีเสื้อสมุทร
งั้นพี่ว่าน้องไปจำศีลสักสองสามวันดีหรือไม่ มันอาจจะทำให้น้องสบายใจขึ้น
ท่านพี่คิดงั้นหรือเพคะ
แมน หรือถ้าน้องไม่ไปก็
ไม่เพคะ ถ้าท่านพี่คิดงั้นน้องก็จะไปเพคะ
น้องไม่ต้องห่วงสิงห์สมุทรหรอก พี่จะดูแลเอง
ขอบคุณเพคะท่านพี่
งั้นนอนต่อเถอะ
เพคะ
เช้าตรู่ของวันนั้น นางผีเสื้อสมุทรออกเดินทางไปถือศีล
แม่ไปก่อนนะลูก
ครับท่านแม่